ท่านผู้ชมครับมีข่าวดีมาฝากครับเรากำลังจะเล่นกอล์ฟซ้อมกอล์ฟกันได้เหมือนก่อนที่จะมีช่วงล็อกดาวน์แล้ว
ครับ
นะครับเนื่องจากเราอยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มแน่นอนเพื่อความปลอดภัยของทุกคนเราก็ต้องห่างกันไปช่วงหนึ่ง
<chuckles> ใช่ครับ
ตอนนี้เริ่มเพลาลงกว่าเดิมสถานประกอบการเอ่ยความต้องการของตัวบุคคลเอ่ยอยู่บ้านจะเฉาตายแล้วดู Netflix หมดทุกเรื่องแล้ว <laughs> ไม่มีอะไรเหลือให้ดูแล้ว
ใช่ครับ
ตอนนี้ผ่อนคลายได้แต่ก็ยังต้องระวังอยู่ในฐานะนักกอล์ฟเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องรู้แล้วก็ต้องปรับตัว
ครับ
กับสภาวะยุคใหม่ใน New Normal เนี่ยมีอะไรบ้างวันนี้ต้องรบกวนโปรพานิดหนึ่งนะครับคือทางสมาคมสนามกอล์ฟไทยโดยท่านนายกคุณพรสิทธิ์ศรีอรทัยกุลแล้วก็คณะทำงานเนี่ยก็ได้ทำงานร่วมกันกับทางรัฐบาล
ครับ ครับ
สื่อสารกันไปสื่อสารกันมาว่าอะไรคือความจำเป็นอะไรที่น่าทำควรทำถูกไหมครับผู้ใหญ่ในรัฐบาลเองหลายท่านก็เล่นกอล์ฟก็รู้ดีว่านักกอล์ฟมีความปลอดภัยลักษณะไหนในการที่เป็นกีฬากลางแจ้งเล่นห่างกันนะครับและอะไรที่ต้องระวัง
อืม ครับ
อยู่ในฐานะที่หนึ่งในคณะทำงานด้วยสิ่งที่จะแจ้งนักกอล์ฟได้คืออันดับหนึ่งหนึ่งกันยายนเป็นต้นไปน่าจะกลับมาเริ่มเล่นกอล์ฟกันได้แล้ว
ใช่ครับ
ถูกไหมครับสนาม drive ที่อยู่ที่สนามกอล์ฟน่าจะเปิดปกติแต่สนาม drive แบบสนาม drive ล้วนๆในเมืองเป็นอินโด indoor อะไรคงยังจะปิดอยู่เพราะไม่ใช่กลางแจ้ง
คิด ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
อาจจะยังต้องปิดให้บริการก่อน
อ่ามันยังไม่ใช่ทุกสนามจะกลับมาเปิด
ใช่ครับ
นะครับแต่ตัวสนามกอล์ฟน่ะน่าจะเปิดหมด
ครับ
โอเคอันต่อไปก็คือเมื่อคุณจะมาคุณควรจะทำอะไรบ้างหนึ่งจองล่วงหน้า
คือ หนึ่ง ต้องจองล่วงหน้า ต้องเช็กในเรื่องของเวลา Tee Time เพราะว่าแต่ละสนามเนี่ยอาจจะจำกัดในเรื่องของจำนวนผู้เข้าใช้บริการ
อืม นักกอล์ฟ โอเคคือ
เพื่อไม่ให้เยอะจนเกินไป
ปกติเรามากันเราก็มาออกันแล้วเดี๋ยวก็ปล่อยออกไปตามก๊วน
ใช่ครับ
ซึ่งธรรมดาก็จะมาเจ็ดนาทีเดี๋ยวนี้จะไม่ใช่ละ
ก็คือจะเพิ่มเป็น สิบ น สิบ นาทีอย่างน้อย
โอเคบางสนามอาจจะเว้นมากกว่านั้น
แต่ละสนาม ถ้าเข้มข้นมากขึ้นก็อาจจะ สิบห้า นาที สิบหก นาทีแล้วแต่
ดังนั้นสนามกอล์ฟก็จะรองรับนักกอล์ฟได้จำนวนน้อยลง
ครับ
จำนวนก๊วนที่ต่อวันมันก็จะน้อยลงไปด้วยใช่ไหมโอเคควรจะจองสนามล่วงหน้า
ใช่ครับ ครับ
ก่อนที่จะมาใช้บริการ
ถูกต้อง
จ่ายล่วงหน้าได้ก็ดีนะครับมันจะได้ไม่ต้องมาแลกเปลี่ยนเงินเงินหน้างานทีนี้พอมาใครมีสิทธิ์เล่นกอล์ฟใครต้องกลายเป็นเล่นไม่ได้ไหม
จริง ๆ มาตรการ มันมีมาตรการเดิมอยู่แล้วล่ะ ที่นักกอล์ฟทุกคนก็น่า น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า ก่อนที่จะปิดคราวที่แล้วว่าต้องทำยังไงบ้างขั้นแรกก็จะมีวัดอุณหภูมิ
อืมอืม
มีลงทะเบียนโดยทั่วไป
ครับ
แต่มันมีข้อที่เพิ่มเติมจากเดิมมา เพราะว่าครั้งใหม่เนี่ยต้องเสนอ
ให้เข้มข้นขึ้นอ่ะ
มาตรการให้มันเข้มข้นมากขึ้นน่ะมันถึงจะเปิดได้
อืมอืมอืม ครับ
มันก็เลยมีสิ่งที่เพิ่มเติมอย่างแรกคือต้องได้รับวัคซีนผู้ที่เข้ามาตี จะต้องรับวัคซีนอย่างน้อย หนึ่ง เข็ม
ต้องโชว์บัตรใช่ไหมต้องโชว์ในแอปโชว์บัตรโชว์อะไรสักอย่าง
ก็แอปพลิเคชันหรืออะไรก็ได้ที่มันยืนยันว่า
ฉีดแล้ว
คุณฉีดมาอย่างน้อยแล้ว หนึ่ง เข็มหรือ สอง เข็มก็ดี
โอเคโอเค
ได้รับบริการ
โอเค
แต่
ถ้ายังไม่ได้ฉีด
ถ้ายังไม่ได้ฉีด ก็มีใบยืนยันว่าไม่ได้ฉีดเพราะอะไร หรือกำลังจะรอฉีดวัคซีน ก็สามารถเข้ารับบริการได้ แต่ก็ยังมีข้อแม้อีก ยังมีแต่อยู่
อือฮึ
ก็คืออาจจะต้องเตรียมชุดตรวจมาเอง หรือทางสนามก็จะมี ตอนนี้ที่คุยกันแล้วเนี่ย ทางสนามก็จะมีชุดตรวจให้
อ่าชุด เอ ที เค ที่นี่จะมีให้
ใช่ครับก็คือ
แต่ว่าคิดตังค์ลูกค้า
อ่า ใช่
โอเค ก็คือก่อนใช้บริการได้ either คุณฉีดวัคซีนมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
พิสูจน์ได้ หรือคุณมาตรวจ เอ ที เค ก็เห็น
ครับ
ว่าไม่เป็น ถูกไหมครับ คุณจะเอาชุดจากบ้านมาตรวจให้เขาดู เขาไม่ว่า หรือคุณไม่มีเขาก็มีเตรียมพร้อมให้
ใช่ครับ
แต่คุณตรวจจากที่บ้านแล้วโชว์ผลมาให้ดูอย่างนี้ไม่ได้นะ มันต้องมาตรวจต่อหน้ากันนะ
ใช่แต่ก็มีบางคนก็ถามมาว่า
อ่า โอเค
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยบางทีมันในเรื่องของตรวจมาแล้วเนี่ยเพิ่งตรวจมาเลย
อืม
วันนี้ไม่ไม่อยากจะตรวจ คุณมีใบรับรองภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงจากโรงพยาบาลหรือ
ครับ
คนที่สามารถดีแคลร์ว่าได้ว่าคุณเพิ่งตรวจเนี่ย
โอเค
ก็ได้เหมือนกัน
อืม นอกจากนั้นวัดอุณหภูมิเอ่ยลงทะเบียนเอ่ยเวลาเล่นกอล์ฟใส่แมสตลอดเวลาเอ่ย
อือฮึ
แคดดี้กับเราส่งไม้ให้กันเขาก็จะพยายามจับทางหัวไม้กอล์ฟเอ่ยแทนที่จะจับมีม่านประเพณีพลาสติกกั้นในรถกอล์ฟ
ใช่
แต่พวกนี้เราคุ้นเคยอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะมีอะไรใหม่อีกไหมครับที่ที่นักกอล์ฟน่าจะรู้ล็อกเกอร์ดิล็อกเกอร์
ล็อกเกอร์จริงๆก็เหมือนคล้ายๆเดิม คือช่วงแรกเนี่ยก็ยังยังปิดอยู่ปิดในเรื่องของห้องน้ำยังใช้ได้
อืม
แต่ในเรื่องของการอาบน้ำ ในเรื่องของเข้าไปใช้เครื่องอุปกรณ์อะไรในในล็อกเกอร์เนี่ย ต้องงดก่อนปิดก่อน
โอเคโอเค
คือบางสนามอาจจะปิดไปเลย แต่บางสนามก็อาจจะเปิดให้เข้าไปไว้ของได้บ้าง
อืม
แล้วแต่สนาม แต่ยืนพื้นว่าห้ามอาบน้ำ
ต้องเช็ค โอเคคือก็คือจะไม่มีการใช้บริการห้องอาบน้ำ
ครับ
ทุกสนาม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคุณตีเสร็จเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องน้ำได้กลับบ้านอาบน้ำเอง
ใช่ครับ
นะครับปกติสนามกอล์ฟก็อาบน้ำเองอยู่แล้วนะไม่ได้ไม่มีบริการอาบน้ำให้ก็ขออนุญาต
<laughs> ครับ
ล็อกเกอร์บางที่เก็บได้
อือฮึ
บางที่เก็บไม่ได้
ฮะ
นะครับแต่ห้องน้ำมีให้ใช้โอเคที่เหลือก็โอเคถ้าเป็นชาวต่างชาติก็อาจจะต้องมีการตรวจสอบว่า
ใช่ครับก็
คุณเข้ามาอยู่ในประเทศเกินสิบสี่วันแล้วหรือยัง
มาตรมาตรการเดิม
ใช่ไหม
ที่เคยมีครับ
โอเคจบเลย
ก็จริงๆง่ายๆหลักๆคือที่ที่มันมีเข้มข้นมากขึ้นเนี่ยจริงๆมันก็
หลักๆ ก็คือเรื่องวัคซีนพิสูจน์ตัวเอง
หนึ่งก็ ก็ก็เพื่อตัวตัวของนักกอล์ฟเองนะที่เข้าใช้บริการอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อยากเล่นใจจะขาดอยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่า
ตอนนี้ก็เลยต้องต้องเข้มข้นสักนิดหนึ่ง
แน่นอนในในส่วนของสนามกอล์ฟเองไม่ว่าจะเป็นตัวพนักงานผู้บริหารแคดดี้เขาก็จะต้องมีการตรวจของเขา
ใช่ครับ
เขาก็จะมีมาตรการของเขานะครับว่าฉีดวัคซีนแล้วกลับมาทำงานได้หรือว่าก่อนทำงานจะต้องมีการตรวจ เอ ที เค อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของทางสนามเขาจัดการในฐานะนักกอล์ฟเราไม่ต้องดูแลตรงนี้เราแค่รับทราบว่าเขามีความรับผิดชอบเพราะว่าถ้าเขาไม่รับผิดชอบเขาจะโดนปิด
แต่
เขาไม่อยากปิด
แต่ก็ยืนยันหน่อยให้ให้มั่นใจนิดนึงว่าสนามกอล์ฟในสมาคมส่วนใหญ่ที่เป็นสนามใหญ่ๆนิดนึงก็จะมีการตรวจ
ครับ
พนักงานเจ้าหน้าที่แคดดี้ทุกคนเนี่ยที่เข้ามาทำงานอย่างน้อยจะต้องมีวัคซีนครบแล้ว
อืม อ่าโอเค
ถึงจะกลับมาทำงานได้
โอเคครับผม หนึ่ง กันยายนครับ กลับมาเล่นกอล์ฟกันได้ กลับมาซ้อมกอล์ฟกันได้บ้าง แล้วแต่สนามกลางแจ้งหรือเปล่า
ครับ
นะครับ ต้องมีการพิสูจน์ได้ว่าคุณฉีดวัคซีนมาแล้ว หรือมาตรวจเอาหน้างาน เอ ที เค นั่นคือเงื่อนไขของการเล่นกอล์ฟในยุคนี้สมัยนี้จนกว่าจะมีการแจ้งใหม่เพิ่มเติม
ใช่ครับ
นะครับ เราจะอยู่กันอย่างนี้ไปสักพักก่อน หวังว่ามันจะดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วกลับมาเป็นเหมือนสมัยก่อนกันได้
ครับ
ตีกอล์ฟกันให้สนุกนะครับ หลังจากที่เว้นกันไปนานโชคดีครับ